สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูสามนะคะ วันนี้คุณครูสามนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยต้นไม้หลากหลายชนิด เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตบริเวณรอบบ้านของเด็กๆดูสิคะว่ามีต้นอะไรบ้าง แหมอย่าลืมบอกคุณครูสามด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ครูสามจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง
ความหมายและส่วนประกอบของต้นไม้
พร้อมเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ว้าว ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูสามจะพาเด็กๆไปชมนิทานสนุกๆกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ต้นไม้วิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กน้อยผู้หญิงผมยาว ตากลมโต เธอมีนิสัยร่าเริงและมีจิตใจดี ชื่อว่าวิงกี้ วิงกี้อาศัยอยู่กับแม่และน้องชาย ครอบครัวของวิงกี้ค่อนข้างยากจน ทุกๆวันวิงกี้จะออกไปรับจ้างเก็บลูกแอปเปิล เช้าวันรุ่งขึ้น วิงกี้ออกไปเก็บลูกแอปเปิลเช่นเคย วิงกี้ชอบมานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆ เวลาเขาเหนื่อย เขาชอบร้องเพลง เพราะวิงกี้มีเสียงที่ไพเราะ
ทำไมชอบมานั่งเล่นที่ต้นไม้นี้ล่ะ
ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกเหมือนมันมีชีวิต ฉันรักต้นไม้นี้ ฉันว่ามันวิเศษ
เธอบ้าไปแล้ว ฮ่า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 
วิงกี้ไม่สนใจคำพูดของเพื่อน เขาร้องเพลงอย่างมีความสุข หารู้ไม่ว่าต้นไม้นี้วิเศษจริงๆ วันต่อมา ขณะที่วิงกี้หลับอยู่บนกิ่งไม้ ก็ได้มีเสียงดังขึ้น แย่แล้วแย่แล้ว แผ่นดินไหวแล้วเนี่ย วิงกี้ตื่นขึ้นและรู้สึกกลัวมาก แต่เมื่อเขามองลงไปด้านล่าง ก็เห็นกับผู้ชายคนหนึ่งกำลังตัดต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นเดียวกันกับที่วิงกี้นอนอยู่ นี่เจ้าทำอะไร ข้าตัดต้นไม้นี้จะไปทำเรือ ลำต้นมันใหญ่น่าจะแข็งแรงดี นี่เจ้าไม่รู้หรอว่าต้นไม้นี้มีแม่มดอาศัยอยู่ ถ้าเจ้าตัดต้นไม้นี้ไป แม่มดก็จะไปอยู่กับเจ้านะ ไร้สาระน่ะ หลบไป เจ้าไม่ใช่เจ้าของต้นไม้นี้สักหน่อย วิงกี้ทำหน้าเศร้า เพราะไม่สามารถช่วยต้นไม้เอาไว้ได้ แต่ทันใดนั้น วิงกี้ก็นึกอะไรขึ้นมา วิงกี้แอบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วแอบอยู่หลังกิ่งไม้ <laughs> เจ้าจะตัดต้นไม้นี้ไปเหรอ แล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหน ข้าอาศัยอยู่ในต้นไม้นี้ ถ้าเจ้าจะตัดต้นไม้นี้ไป งั้นข้าจะไปอยู่กับเจ้า นี่เจ้าเด็กน้อยมันพูดจริงเหรอเนี่ยเฮ้ย คนตัดไม้รู้สึกกลัวมาก เขารีบวิ่งหนีไปโดยไม่หันมามองต้นไม้อีกเลย วิงกี้ วิงกี้ตกใจเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อของตน นี่เจ้ามีชีวิตจริงๆเหรอเนี่ย ใช่แล้ว ข้ามีชีวิตจริงๆ ขอบคุณมากที่ช่วยข้าไว้ เจ้าเป็นเด็กดีมาก การตอบแทนเจ้า ข้าจะให้พรกับเจ้าหนึ่งข้อ เจ้าจะขออะไร ข้าขอให้แม่และน้องชายได้อยู่อย่างมีความสุข เจ้าจะได้พรนั้นเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้น วิงกี้ แม่และก็น้องชายก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้มีความหมายว่าอะไร ต้นไม้ก็คือพืชยืนต้นขนาดใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆ มีอายุยืนยาว ต้นไม้มีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ทั้งยืนต้นและล้มลุกนะคะเด็กๆ ลักษณะรูปร่างของต้นไม้อ่าเด็กๆเห็นต้นไม้เป็นแบบไหนคะ สูงสูงใช่ไหมคะ แล้วก็มีใบแตกออกมาเป็นพุ่มๆใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยมีหลากหลายแบบเลยนะ เด็กๆเห็นในรูปไหมคะ อ่าต้นไม้มีหลายแบบเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มีทั้งแบบสูง แบบพุ่มเตี้ย พุ่มสูงใช่ไหมคะ แบบทรงสามเหลี่ยมก็มีใช่ไหมคะเด็กๆ มีหลากหลายรูปแบบเลย ต่อไปเป็นลักษณะของใบนะคะเด็กๆ ใบก็มีขนาดที่แตกต่างกัน สีก็แตกต่างกัน แถมยังมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมคะเด็กๆ บางใบก็มีลักษณะยาวเรียว บางใบก็มีลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ต้นไม้ก็มักจะมีสีเขียวใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นลักษณะของดอกและผลนะคะเด็กๆ มีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งสี กลิ่นที่แตกต่างกันออกไปเลย และลำต้นก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันด้วยนะคะ อย่างเช่น ต้นมะม่วงนะคะเด็กๆ แล้วก็ต้นกล้วยค่ะ ต้นแอปเปิลนะคะเด็กๆ ต้นมะนาว เมื่อเด็กๆรู้จักลักษณะรูปร่างของต้นไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบของต้นไม้ และหน้าที่ของส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้คืออะไรคะ ส่วนตรงนี้คืออะไรคะ เด็กๆรู้ไหม อยู่ใต้ต้นไม้เลย ส่วนตรงนี้เรียกว่ารากนะคะ เด็กๆ รากนะคะ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ค่ะ ลำต้นนะคะ ตรงเนี้ย สีน้ำตาล ต่อไปเป็นอะไรคะ สีเขียวเขียว ให้ร่มเงาบังแสงแดดได้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็คือใบนะคะเด็กๆ แล้วก็อาจจะออกทั้งดอก ออกทั้งผลก็ได้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบแรกของต้นไม้กันนะคะ ก็คือรากนะคะเด็กๆ รากมีหน้าที่ทำอะไรนะ อ่า รากมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ต้นไม้นะคะ ตั้งอยู่บนดินนะคะเด็กๆ และคอยดูดน้ำ ดูดแร่ธาตุที่สะสมอยู่ในดิน ลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะเด็กๆ และยังทำหน้าที่สะสมอาหารได้อีกด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเจอรากแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นมาเจอลำต้นนะคะเด็กๆ อ่า ลำต้นมีหน้าตาเป็นแบบไหนคะเด็กๆ อ่า เป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ สีน้ำตาล ลำต้นมีหน้าที่ชูก้าน ใบ และดอกให้ได้รับแสงแดด เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ ลำเลียงขึ้นไปด้านบนนะคะเด็กๆ ให้ใบและดอกและผลได้รับสารอาหาร เมื่อเด็กๆเจอลำต้นแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆก็ต้องไปเจอใบของต้นไม้ใช่ไหม อ่า ใบก็มีลักษณะแตกต่างกันออกไปเลยใช่ไหมคะ ใบทำหน้าที่สร้างอาหาร คายน้ำ และหายใจออกมาใช่ไหมคะ และยังช่วยบังแดดให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นผลนะคะเด็กๆ อ่า เป็นผลผลิตจากต้นไม้นะคะ ต้นไม้บางชนิดก็มีดอกนะคะ บางชนิดก็ไม่มีดอกนะคะเด็กๆ ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด เพื่อใช้ในการขยายพันธุ์ต่อๆไปนะคะเด็กๆ
โอเคค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้าง เราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ
ความหมายและส่วนประกอบของต้นไม้กันไปแล้วนะ
เด็กๆ ลองไปทบทวนกันดูนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ครูสามก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆทำกันนะ นี่เลย เล่มนี้เลยค่ะ อ่าเด็กๆเปิดไปที่ หน้าสามนะคะ หน้านี้นะ นี่เขาให้ทำอะไรนะ เขาให้เด็กๆสังเกตภาพหน้านี้นะคะ แล้วให้เขียนตามรอยประนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ต้นไม้กับผลที่สัมพันธ์กัน แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะ โอเค เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดครูสามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูสามต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย